กราบเรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรัก กระผมขออนุญาตอ่านบทร้อยกรองที่กระผมเขียนเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสาม พฤศจิกายนศกนี้ เพื่อไว้อาลัยให้แก่พี่สาว โดยพรรณนาความไว้ดังนี้ครับ ประวัติยามท่านแก่แม่เคยเล่า ตำนานเก่าฟื้นความหลังยังจำมั่น บทร้อยกรองเรียงร้อยถ้อยจำนัน อดีตอันยาวนานผ่านร้อยกรอง ดาวดวงหนึ่งซึ่งทอแสงแห่งฟากฟ้า กำเนิดมาเตี่ยแท้คนแซ่อ๋อง มีแม่ตุ้นแซ่หลีที่ประคอง คอยอุ้มท้องถนอมหวงดังดวงใจ เตี่ยมีชื่อคือปั้นเจี้ยวเกี่ยวก้อยรัก ทำงานหนักซื้อหาที่นาไร่ สิบเอ็ดคนลูกเติบโตเป็นคนไทย รักห่วงใยผูกพันยิ่งลูกหญิงชาย เตียทำเหมืองแร่ดีบุกยุคเป็นหนุ่ม แรงกายทุ่มอาบเหงื่อครั้นเบื่อหน่าย จากภูเก็ตชวนพี่น้องลองเสี่ยงทาย เดินทางบ่ายหน้าสู่อยู่สีชน กำเนิดเจ๊กวยนิพาฟ้าลิขิต รักใกล้ชิดรอบรู้ลึกได้ฝึกฝน ภาษาจีนพูดคล่องต้องใจคน รู้อดทนค้าขายเสริมเพิ่มครบครัน แต่งกับครูเชิ่มคนดีศรีวณิช ลูกหญิงชิดชื่นใจไม่เคยหวั่น เจ๊กวยสู้อุตสาห์มุ่งฝ่าฟัน มีแหม่มนั้นลูกดีเด่นเป็นแรงใจ โอ้อาลัยวันน้องมาพี่ลาจาก น้ำตาพรากตกในใจโศกสัน ก็เห็นหน้ายามเยือนเตือนผูกพัน เศร้าจำบันพี่สาวคราวอำลา ตั้งแต่น้อยทำนาไร่ได้ปลูกผัก พี่น้องรักเตี่ยแม่ล้วนอยู่ทั่วหน้า ลงลุยโคลนจูงควายไปลงไถนา นำข้าวกล้าชื่นสวงทุ่งรวงทอง เตี่ยทำไร่แม่ทำนาพี่ค้าขาย เจ๊กวยหมายช่วยครอบครัวทั่วทั้งผอง อยู่ด้วยรักสามัคคีที่สมปอง พี่และน้องพร้อมหน้ารักอาทร คุณความดีพี่ผู้ให้ได้ฝันผ่าน เล่าลูกหลานหวังไว้เพื่อได้สอน กตัญญูรู้คุณพี่ที่จากจร ร่ายบทกลอนบรรเลงถ้อยร้อยกรองการ ความน่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่วนทิศสี่ คุณความดีพี่ยิ่งใหญ่ให้ลูกหลาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลดลบันดาล ดวงวิญญาณสู่สถานวิมานทอง ณสวรรค์ดาวดึงส์ไตรตรึงสา พี่นิพาสดใสไม่หม่นหมอง พระสุเมนแดนองค์อินถิ่นสมปอง เทพคุ้มครองเจ๊ก๊วยนั้นหลับฝันดี สุดอาลัยใจหายไม่วายโศก พี่จากโลกบ้านเคยอยู่สู่สวงศรี ณ ภพใหม่อบอุ่นสุขสุนทรี เทพเทวีคุ้มครองมั่นนิรันดร์กาล ขอบคุณผู้มีเกียรติท่านมางานศพ ขอเคารพน้อมคารวะท่าน ขอบคุณผู้ร่วมด้วยช่วยเหลืองาน ขอบคุณสทเทศบาลท่านทำดี เป็นพิธีกรท่านหานสำริด ด้วยดวงจิต เมตตาทำหน้าที่ ผลงานสุดยอดเยี่ยมเปี่ยมไมตรี เจ้าภาพมีคำมอบกราบขอบคุณ จากเจ้าภาพ น้องและหลานๆบทร้อยกรองประพันธ์โดยสุธรรมกิจไพบูลย์ทวี ดีเจกวีสี่สิบ คอลัมนิสต์ สื่อออนไลน์ สื่อสามมิติ ขอ กราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรัก ทุกท่านเมื่อแล้วเสร็จ การประชุมเพลิง ขอให้ท่านเดินทางกลับ โดยสวัสดีครับ กราบ